สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับ คลิปนี้นะครับจะมานำเสนอเลขเด่นบนอีกสูตรหนึ่งนะครับ ซึ่งเดินดีอยู่นะครับโดยสูตรนี้นะครับ เข้าบ่อยเดินดีนะครับ ก็สูตรนะครับใช้แสนบวกหนึ่งนะครับ ก็เอาสามตัวนะครับแสนบวกหนึ่งเอาสามตัวเป็นค่า x แล้วก็บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็ง่ายๆนะครับอันนี้สูตรยุ่งยากอะไรนะครับ เอาหลักแสนนะครับเป็นตัวเดินนะครับ แสนแล้วก็บวกหนึ่งนะครับแสนบวกหนึ่งนะครับ ก็ทำให้ชมไปเลยนะครับทำให้ชมไปเลยสูตรง่ายๆนะครับ แสนนะครับแสนนะครับแสนก็คือเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์หนึ่งสองนะครับง่ายนะครับงวดต่อไปก็ศูนย์หนึ่งสองก็มาที่ห้าหนึ่งนะครับ ก็เข้าที่ศูนย์นะครับงวดต่อมาก็แสนนะครับแสนบวกหนึ่งนะครับอ่าบวกหนึ่งคงที่เลขคงที่ตรงวงเล็บไว้นะครับวงกลมไว้แสนคือเจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดเก้าศูนย์นะครับไม่ออกที่เก้าเก้าศูนย์นะครับมาครบเลยนะครับ ต่อมาก็ใช้ห้านะครับห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกเจ็ดแปดนะครับหวยออกที่เก้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะครับ ต่อมาก็ใช้สองหลักแสนนะครับสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสี่ห้าหวยออกที่ห้าเจ็ดนะครับห้าเจ็ดก็เข้าห้าต่อมาก็ใช้หลักแสนคือสามนะครับสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ห้าหกนะครับหวยออกที่ห้าสี่สี่ ห้าสี่สี่ก็เอาสิบหน่วยก่อนนะครับเอาสิบหน่วยก่อน ต่อมาก็ใช้หลักแสนคือหกบวกหนึ่งนะครับก็หกบวกหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดแปดเก้านะครับหวยออกที่เจ็ดเก้านะครับออกเจ็ดเก้าต่อมานะครับแสนก็คือหนึ่งนะครับหนึ่งบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสามสี่นะครับหวยออกที่หกสามนะครับหกสาม ต่อมาก็ใช้หลักหกนะครับหลักแสนหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด แปด เก้านะครับ งวดต่อมาหวยออกที่เก้าห้านะครับเก้าห้า ก็เข้าที่เก้าอ่า อันนี้คือสูตร ง่ายๆนะครับสูตรง่ายๆ อันนี้คือสถิติการเดินของเขานะครับเข้าค่อนข้างจะ ดีเดินดีเดินยาวนะครับเดินดีเดินยาวกี่งวดแล้วนี่ อ่าเลขสามตัวเองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดนะครับ ก่อนไปรับชมงวดที่เก้างวดที่สิบนะครับก็ขออนุญาตฝากคำเตือนนะครับคำเตือนนะครับ เนื้อหาการนำเสนอในวิดีโอนี้ เป็นการคำนวณการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลจากงวดที่ผ่านมาเพื่อหาความน่าจะเป็นจากสถิติโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับ ฝากคำเตือนแล้วก็ไปต่อนะครับงวดต่อมานะนี่สถิตินะครับ งวดต่อมานะครับ ก็ใช้หลักแสนคือเก้านะครับงวดที่ผ่านมานี่เองนะคือเก้านะครับ เก้า บวกหนึ่งเท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับ หวยก็ออกที่ศูนย์ สามนะครับตัวนี้ก็มาเข้าที่ศูนย์นะครับ เข้าที่ศูนย์ เข้าที่ศูนย์นะครับ อ่างวดที่ถึงนี้นะครับงวดถึงนี้ ก็ใช้หลักแสนคือสองนะครับบวกหนึ่งนะครับ สอง บวกหนึ่งเท่ากับ สาม สี่ ห้านะครับอันนี้คือ เลขติดบนนะครับสองตัวบนนะครับวันที่หนึ่งมีนาคมจะมา ตามนัดให้ไหมสาม สี่ ห้านะครับสาม สี่ ห้า อันนี้คือ งวดที่จะถึงนะครับงวดที่จะถึงสาม สี่ ห้านะครับเป็นสิบหน่วยบนนะครับเป็นสิบหน่วยบน ก็ อ่าหนึ่ง อ่าสิบหกดิสิบหกมีคอ หกเจ็ดนะครับ ก็งวดก่อนก็นำเสนออยู่นะครับสูตรนี้งวดก่อนก็นำเสนออยู่ งวดก่อนก็นำเสนออยู่ อ่าที่ไหนเนาะ นำเสนอให้เห็นอยู่นะครับอ่ะ งวดก่อนก็นำเสนอให้เห็นอยู่นะครับแสนสูตรนี้นะครับแสนบวกหนึ่งนะครับ ก็นำเสนอศูนย์นะครับได้ศูนย์นะครับก็ ผ่านการใช้มาแล้วพอสมควรสูตรนี้นะครับผ่านการใช้มาพอสมควรก็ เป็นผลงานอยู่นะครับครับคลิปนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้การรายการนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีถูกหวยสองตัวสามตัวถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งรางวัลใหญ่ๆมีเงินใช้ไม่ขาดมือคลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ